อย่าเจ็บฟรี ดูให้จบ แล้วจะรู้ สี่ สเต็ปฟ้องเรียกค่าเสียหาย จากหน่วยงานที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจากแผ่นเหล็กปิดผิวถนน จนผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิต พิการหรือติดเตียง อุบัติเหตุแบบนี้ไม่ต้องโทษตัวเองครับ คำตอบคือ เราสามารถฟ้องหน่วยงานรัฐ เช่น กรมทางหลวง เทศบาล หรือผู้รับเหมาที่ดูแลถนนเส้นนั้นได้ เพราะพวกเขามีหน้าที่ต้องดูแลถนนให้ปลอดภัย การวางแผ่นเหล็กไม่ดี ไม่มีป้ายเตือน หรือไม่มีไฟตอนกลางคืน ถือเป็นการละเลยต่อหน้าที่ครับ ถ้าเจอแบบนี้ต้องทำ สี่ สเต็ปนี้ด่วน หนึ่ง. ถ่ายรูป ถ่ายหลักฐานทุกอย่าง ทั้งรถ ทั้งแผ่นเหล็ก และสภาพถนนโดยรอบ สอง. แจ้งความ ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจทันที สาม. เบิกพรบก่อน ใช้สิทธิพรบของรถเรา เบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นได้เลย และ สี่. ฟ้องศาล ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายส่วนที่เหลือ รวบรวมหลักฐานฟ้องศาลปกครอง ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐ หรือศาลแพ่ง ถ้าเป็นผู้รับเหมาได้เลยครับ เรามีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายได้ทั้งหมด ทั้งค่ารักษา ค่าซ่อมรถ และค่าขาดรายได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอแผ่นเหล็กหรือหลุมบ่ออันตรายตรายบนถนนแถวไหนบ้าง คอมเมนต์มาเตือนภัยกันหน่อย คอมเมนต์มาแชร์กันครับ